เริ่มเข้าเกียร์สองแต่ว่าสลับกันไหม ดึงเข้ามา หาชูเข้ามาหาเจ้าของก่อน เกียร์ว่างก่อน นี่คือเกียร์ว่างครับ ชูเข้ามาหาเจ้าของ นี่คือเกียร์ถอยนี่ นี่คือเกียร์ว่าง นี่คือเกียร์ว่าง นิดเดียวนี่ บ่ต้องเฮ็ดหยังยาก บ่ต้องไปดึงหยัง ค่อยๆ นี่ เห็นบ่ นี่เกียร์ว่าง ไป ดูข้างหน้ามันตรงเหมือนเดิม ดูข้างหน้าตรงแล้วเบรกครับ หมุนพวงมาลัยสองรอบ อ่ะ ถอยหลังครับ ทีนี้ถอยหลังไป ถอยหลังไป โอเคครับ แล้วก็ออกฝั่งนี้เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันหมูนะคะ เป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ของเต็นท์ดำเพชรดำธุรกิจยนต์ค่ะ ซึ่งดิฉันเองก็ได้รับเงินค่าคอมมิชชั่น 5,000 ถึง 10,000 บาท ซึ่งจะไม่ได้เงินเดือนจากเต็นท์รถนะคะ ซึ่งดิฉันก็มีไอเดียว่าคนที่จะมาซื้อรถที่เป็นลูกค้ากับดิฉัน ดิฉันจะเสนอไอเดียคือการสอนขับรถยนต์ค่ะ แล้วก็พาไปสอบใบขับขี่ เนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะคะ คนใช้รถใช้ถนนยังไม่รู้กฎหมายของกฎจราจรอย่างถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาเรียนขับรถ ได้มาทำใบขับขี่ ก็จะทำให้เราใช้รถใช้ถนนอย่างดีขึ้น และดิฉันก็คือได้ติดต่อกับครูโรงเรียนของรัฐบาลแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะนำลูกค้าที่เป็นลูกค้าของดิฉันไปเรียนขับรถฟรี ซึ่งค่าใช้จ่ายในการขับรถเนี่ยดิฉันก็จะนำส่วนที่เป็นค่าคอมของดิฉันออกให้กับลูกค้าของดิฉันค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรถมือสองนะคะ ก็ติดต่อได้ทางเพจกาฬสินธุ์เรียลตี้หรือว่าเบอร์โทรดิฉัน 0628982549 ค่ะ